สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับรู้จักเกมมากขึ้นเป็นผมครับเซมากิครับ
อย่างเช่น ตัวเนี้ยครับถ้าเราใช้ปุ๊บตัวเนี้ยจะผลักได้
วันนี้ผมจะมารีวิวเกม
แล้วตัวนี้ผลักได้
Space อะไรนะ Space Cadets Dice Duel ครับผมซึ่งเป็นอีกเกมหนึ่งที่หลายคนน่าจะไม่รู้จัก
ผลักตัวเอง ได้
แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้จักกัปตันโซน่านั่นแหละครับ
เขาต้องติดเรา หรือ
เกมนี้จะเป็นแนวนั้นเลยแต่เปลี่ยนจากเรือดำน้ำเนี่ยมาเป็นยานอวกาศครับผม
เขาต้องติดตัวที่ติดเรา ตัวเนี้ยเมื่อเราตรงเนี้ยผลักคนอื่นได้เพราะว่าตัวนี้มันต่อ
ก็เดี๋ยวมาดูดีกว่าครับว่าตัวเกมเป็นยังไงบ้างครับ เสียงดังหน่อยครับ รีวิวท่ามกลางลูกค้าเลยก็อันนี้ก็จะเป็น setup คร่าวๆ ซึ่งในบอร์ดเนี่ยเราก็จะวางทุกอย่างมั่วๆไว้เลยพวก obstacle อะไรพวกนี้ แล้วก็แต่ละทีมครับก็จะได้รับเป็น panel board ก็คือเป็นบอร์ดของตำแหน่งต่างๆ รวมถึงลูกเต๋าของเขาด้วย เกมเนี้ยเขาบอกว่าเล่นได้ถึง เขาเรียกนะ4ถึง8คนแต่ว่าความจริงจะเล่นเยอะกว่านั้นก็ได้เพราะตำแหน่งมันเยอะมากครับผมแต่ว่าบางคนก็จะนั่งเบื่อหน่อยหลักๆแล้วเนี่ยจะมีคนนึงเล่นเป็น engineer คนนี้ถ้าเกิดว่าเล่น4คนนะถ้าเล่นเต็มเลยนะ คนนึงเล่นเป็น engineer แล้วก็คนนึงจะบังคับเรื่องการโจมตีไปเลยก็คือจะบังคับ missile แล้วก็บังคับเซนเซอร์ตรงนี้เพื่อเอาไว้ใช้ในการล็อกเป้าหมายนั่นเองครับผมแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยจะบังคับพวกนี้ทั้งหมดเลยก็คือบังคับ jammer แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรวะเป็น tractor บังคับ tractor บังคับ shield แล้วก็บังคับ helm เป็นเหมือนพวงมาลัยบังคับพวงมาลัยครับผมหลักๆแล้วเนี่ยวิธีเล่นก็ง่ายมากเรา engineer เนี่ยเขาจะทอยลูกเต๋าเรื่อยๆปุ๊บเราทอยเสร็จปุ๊บเขาจะเอาลูกเต๋านั้นอ่ะไปให้ยัง panel ต่างๆ สมมติเขาบอกว่าเขาอยากจะ activate sensor เขาก็สมมติเขาจะเดินดีกว่าเขาจะเดินเดิน panel เดินมาเป็น5เขาก็จะทอยเรื่อยจนกว่าจะได้ ได้แล้ว5โอ้โหได้ทั้ง3อัน ก็ส่งไปครับผมสมมติเนี้ยเขาจะส่งไปเลยก็ได้ หรือว่าจะเก็บไว้ก่อน6เนี่ยมันไม่มีอยู่แล้ว เกมนี้ถ้าเจอ 6 บังคับให้ทอยใหม่เลย1เอาไปเตรียม missile ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ทอยต่อเรื่อยๆคือคนต่างคนต่างเล่นเลยนะ engineer ก็จะเล่นเรื่อยๆผมไม่มีก็ทอยต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วเขาจะได้ลูกเต๋าคืนเมื่อไหร่เขาจะได้ลูกเต๋าคืนก็ต่อเมื่อคนอื่นใช้ลูกเต๋าของเขาเสร็จหมดแล้วอันนี้คือลูกเต๋าพลังงานซึ่งได้มา3อัน ปกติมาดูนี้ดีกว่า ปกติถ้าได้ลูกเต๋าพลังงานมาลูกนึงเนี่ยเราจะทอยลูกเต๋าของเราได้ลูกหนึ่งอันนี้ได้มา2ลูกก็เลยทอยนี้ได้2ลูกครับแล้วคนที่เป็นตำแหน่งเนี่ยด้านขวาเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการโจมตีเขาก็ทอยเนี้ยเรื่อยๆจนกว่าเขาจะพอใจครับแล้วก็ทอยปุ๊บโอ๊ย ทอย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 โอเคคราวนี้แล้วก็ลูกเต๋าเนี้ย พอเขาพอใจแล้ววางแล้วลูกเต๋าเนี้ยคืน engineer ไปให้เพื่อให้ engineer ทอยใหม่แล้วก็ไป assign ในส่วนอื่นอีกทีเขาก็จะทอยอีกอันหนึ่งอืด เนี่ยแล้วก็คืน engineer ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ก็คือมันจะเล่นไปเรื่อย engineer ก็ทอยแล้วก็ assign ตำแหน่งต่างๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับผมถ้าเกิดว่ามาดูเป้าหมายดีกว่าเป้าหมายคือเราต้องถล่มยานอีกฝั่งหนึ่งให้ได้นี่เป็นยานของเรา มันจะมียานสีขาวกับยานสีดำตรงนู้นมองยากหน่อยหลักๆแล้วแต่ละคนก็จะมี 4 HP ด้วยกันเวลาเราโดนยิงดอกหนึ่งให้เอาลูกเต๋า Energy มาวางไว้1อัน โดนยิงอีกครับเอาวางอีกกลายว่ายานเราก็จะทำนู่นทำนี่ได้ยากขึ้นเหมือนแบบยานเราใกล้เจ๊งอะไรเงี้ยโดนยิงอีกครับถ้าโดนยิงอันที่4ปุ๊บก็เกมจบเลยยานเราระเบิดครับผม เดี๋ยวมาดูตำแหน่งต่างๆดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับมาดูตำแหน่งแรก ตำแหน่งแรกคือ ตรงนี้เป็นคันบังคับยานคันบังคับยานเนี่ย มันยานจะเริ่มเดินก็ต่อเมื่อมี3ลูกเต๋าวางไว้แล้วครับผมสมมติทอยปุ๊บสมมติทอยไปในแนว สมมติเป็นแนวนี้แล้วกันเขาบอกว่าถ้าจะให้ดูง่ายครับ เวลาไปทางไหนแล้วเนี่ย เราก็ต้องเอาลูกศรไปต่อเอาอันหนึ่งผมทอยให้มันเดินได้ดีกว่ามัน นี่ สมมติเป็นอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นมาดูกัน ยานผมครับก็จะเดินขึ้นแล้วก็หัน มาอย่างนี้แล้วก็หัน อันนี้คือลูกที่2นะ แล้วก็ลูกที่3ก็จะ ขึ้นขึ้นมันก็จะประมาณนี้ พอเราเดินเสร็จแล้วปุ๊บก็เคลียร์ลูกเต๋าออก เราก็จะรอลูกเต๋า Energy อ่ะจาก Engineer เพื่อที่จะมา activate ตรงนี้อีกทีหนึ่งถ้ามี 1 ลูกก็ยังเดินไม่ได้ครับ ต้องรอให้มีครบ 3 ลูกครับผม ต่อไปมันก็จะมีพวก obstacle ด้วยถ้าเจอ Nebula เนี่ย เวลาเจอปุ๊บเนี่ย เราจะต้องเอาลูกเต๋าเซนเซอร์ออก 2 อัน เดี๋ยวบอกอีกทีว่าเซนเซอร์ทำอะไรได้ แต่ถ้าเกิดว่าเจออุกกาบาตเนี่ยจะเอาลูกเต๋า shield ออก 2 อัน มาดูตำแหน่งต่อไปเลยตำแหน่ง shield ก็เหมือนเดิมครับ เราจะทอยลูกเต๋า shield ได้ก็ต่อเมื่อเนี่ยเราจะต้องมีลูกเต๋า engineer ของจาก engineer ก่อน ซึ่ง engineer ต้องทอยได้ 4 เพื่อจะ activate shield เขาส่งมาลูกหนึ่งเราก็ทอยได้ลูกหนึ่งประมาณนั้นครับ ซึ่ง shield มีอะไรเราก็จะทอยได้เรื่อยๆเพื่อเลือกว่าจะให้ shield อยู่ด้านไหนของยานสมมติได้นี้จะอยู่ด้านซ้าย อันนี้อยู่ด้านหน้า เพื่อป้องกันการโจมตีด้านต่างๆครับผม อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราดวงดีมากเลยมี shield ด้านหน้าสมมติมี shield ด้านหน้า 2 อันอะไรเงี้ย เราโดนเขาตีมา2 damage ไม่เข้าเลยครับ shield ยังอยู่ด้วยไม่ต้องเอาออก แต่ถ้าโดนตี1 damage ก็ไม่เข้าเช่นเดียวกัน แต่ถ้าโดนตี 3 หรือมากกว่า shield จะหลุดออกเลยครับเด้งออกเลยแล้วก็ damage จะเข้าตามส่วนต่าง อย่างเช่นถ้าเขาตีมา4 shield หลุดออกเราก็โดน2 damage เราก็จะเอาลูกเต๋านี้ไปวาง 2 อันครับผมประมาณนั้นครับ ต่อไปตรงนี้ครับtractor ดีตรงtractor เนี่ย ความจริงมันจะมีลูกเต๋าแปลกๆด้วยคืออันนี้เอาไว้ใช้กับภาคเสริม ถ้าเล่นกับภาคหลักก็คือไม่มีผลอะไรเลย อย่างแรกคือการวางกับระเบิดครับ ถ้าเราทอยได้ B เราจะปลดทุ่นระเบิดอัน B ออกไปวางได้ เวลาวางเนี่ย วางไว้รอบๆยานครับ แล้วเวลาศัตรูมาเหยียบปึ้งเนี่ยไม่ต้องสน shield เขาเลยเขาโดน1 damage ทันที อันนี้ก็โหดมาก แต่ว่าระวังเราเหยียบเองนะ เราเหยียบเองก็ได้นะครับบางทีทอยคนไม่รู้วางปุ๊บเอาไปวางหน้ายานตัวเองเงี้ย เดินไปชนเองก็เลือดลดเองครับ ต่อไปก็จะเป็น tractor tractor มันจะเป็นรูปสายฟ้าครับ โดยเราสามารถขยับยานของศัตรูได้ตามจำนวนสายฟ้าที่เรามีถ้าเกิดว่ามีสายฟ้า 4 อัน หมายความว่าเราจะขยับยานของศัตรูที่อยู่ห่างจากเรา 2 ช่องได้เนี่ย1 2เวลาขยับก็เลือกขยับได้ 8 ทิศเลยแล้วแต่ ครับผม ก่อนที่เราจะขยับเราต้องบอกประกาศหยุดเกมก่อน เพราะว่าเกมนี้เป็น real time ต่างคนต่างทอยไปเลย พอเราจะใช้ tractor บอกขอหยุดขอใช้ tractor อะไรประมาณนี้เราก็จะเลื่อนยานศัตรูไปทิศไหนก็ได้ ถ้าเวลาเลื่อนไปโดนนู่นนี่นั่นเขาก็จะโดนผลตามนั้นด้วย ก็เอาไว้ใช้ combo กับระเบิด ก็คือวางกับระเบิดไปก่อน แล้วค่อยใช้เนี้ยมาเลื่อนยานศัตรูนั่นเองครับผม รวมถึงสามารถเอามาเก็บคริสตัลได้ด้วยเนี่ยคริสตัลเราสามารถดึงคริสตัลเข้ามาได้ ก็คือต้องใช้ เหมือนเลื่อนยานศัตรูเลยก็คือ2สายฟ้าต่อ 1 ช่องอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าอยู่ห่างจากเรา 1 ช่อง ใช้แค่2สายฟ้าแค่นี้ก็ได้ แล้วก็ขอใช้ tractor เพื่อเอาคริสตัลเข้ามาในยานเรา เวลาเอาเข้ามาก็มาเก็บไว้ตรงนี้ เดี๋ยวบอกอีกทีว่าคริสตัลทำอะไรได้ บอกเลยแล้วกันว่าคริสตัลทำอะไรได้อ่ะดูตรงนี้ครับ ใช้1คริสตัลครับเพื่อวางลูกเต๋าสีอะไรก็ได้ทันทีเลย ไม่ต้องรอลูกเต๋าจาก engineer แล้วก็ไม่ต้องทอยเลยคือเลือกหน้าและวางได้เลย ใช้1คริสตัลเพื่อ warp ยานของเราครับไปที่แบบ random พอใช้1คริสตัล warp เนี่ยเราจะทอยลูกเต๋า2ลูกปั๊บแล้วก็ดูว่าเราจะ warp ไปจุดไหนนี่คือจุด1กับจุด2ก็มาดูที่ map ครับ ตรงจุดคริสตัลเนี่ยมันจะมีบอกอยู่เนี่ยนี่คือจุด1นี่คือจุด2เราก็เลือกว่าเราจะ warp ไปไหนนี่คือการ warp reroll ไม่ได้นะครับก็เราต้องเลือก1ใน2อันนี้หรือไม่ warp ไม่ได้ถ้าเราประกาศใช้แล้วครับผม ส่วนนี้ครับใช้2ลูกเต๋าครับเพื่อดึงเอาลูกเต๋า energy กลับคืนมาสมมติยานเราแบบ ยานเราโดนไป2 damage แล้วแล้วเรามี2คริสตัลอะไรเงี้ยบอกว่าเฮ้ยขอใช้2คริสตัลเพื่อดึงเอา1ลูกเต๋ากลับมาและเอาคริสตัลอันนึงครับวางไว้แทนที่ตรงนี้ให้รู้ว่ายานเราโดน2 damage แล้วคือการเอากลับมาไม่ได้เป็นการฮิวยังไงก็โดน2 damage อยู่ดี และคริสตัลอีกอันนึงลงกองทิ้งก็คือคริสตัลเนี่ยเวลาใช้ก็ลงกองทิ้งเสมอครับ ประมาณนั้นครับ ต่อไปตรงนี้ก็ไม่มีอะไรก็บอกไปแล้วเนาะเอาไว้กระจายพลังงานไปยังส่วนต่างๆต่อไปมาดูนี้ missile อันนี้ก็เป็นห้องเตรียม missile โทษทีกล้องมันต้องถือเพราะมันใกล้มากโอเคก็วิธีการเล็ง missile ครับ missile เกมนี้มันจะยิงได้ทั้งหน้าและหลังเลยเลือกเอาว่าเราจะเตรียม missile ไว้ส่วนหน้าหรือส่วนหลังก็แล้วแต่เราครับถ้าเราวิ่งหนีอยู่ก็พยายามให้หน่วย missile เตรียมไว้ส่วนหลังก็ได้ครับผมสมมติเตรียมไว้ missile จะยิงได้ก็ต่อเมื่อเรา prepare ได้ครบลูกแล้วมันก็จะมีรูปหาง missile รูปส่วนกลาง missile แล้วก็รูปหัว missile นั่นเองครับเวลายิงก็ดูระยะตามนี้ อันนี้คืออะไรมาดูกัน ดูจำอย่างนี้ไว้นะอันนี้ก็คือการเรายิงได้3ช่องนี้แล้วก็5ช่องนี้แล้วก็นี่คือยิงได้ ไกลมากๆเลยครับแต่ว่าระยะการยิงจะขึ้นอยู่กับเซนเซอร์ของเราครับผมก็เรามาดูว่าจะยิงได้กี่ช่องขึ้นอยู่กับตรงนี้เลยสมมุติเรามีเซนเซอร์ทั้งหมด5อัน เซนเซอร์นะวะ เนี่ยเรามีเซนเซอร์ทั้งหมด5อันเราก็จะยิงได้ทั้งหมดไกล5ช่องก็นับไป1 2 3 4 5อะไรเงี้ยสมมติยานศัตรูอยู่เงี้ยก็ยิงโดนได้ครับผม ถ้าเกิดว่ายิงโดนทุกครั้งที่ยิง missile ลืมบอกว่าถ้ายิง missile ต้องประกาศหยุดเกมด้วยพอทุกคนมัน real time มันเล่นกันอยู่ไงก็บอกหยุดขอยิง missile แล้วก็จะ missile เนี่ยทอยปังแล้วก็ดูว่าโดนกี่ damage อันนี้คือโดน2 damage เห็นไหมก็ไปดู shield ของศัตรูครับว่าเรายิงไปทิศไหนของเขาสมมติเขาหันนี้ดูแม้การยิงก็คือเข้าทางด้านขวาก็จะมาดู shield ด้านขวาศัตรูว่ามีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็โดน damage ไปเต็มๆถ้าเกิดว่าเขามี1อันมันก็จะหักลบ1 damage มี2อันก็ไม่เข้าเลยครับผม วิธีการทำงานก็เหมือนที่อธิบายไปแล้วใน shield เนาะซึ่งการยิง missile เนี่ยเราสามารถยิงทีเดียว2นัดกันเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าเราเตรียมไว้2อันครับผมเราก็จะทอยทั้งหมด6ลูกเลย ต่อไปมาดูเซนเซอร์กับ jammer กันดีกว่าเซนเซอร์ก็บอกไปแล้วเอาไว้เป็นระยะไกลส่วน jammer ครับฝั่งนี้เอาไว้ขัดระยะของศัตรูอย่างเช่นถ้าเรามี jammer อยู่2เนี่ยเขายิงมาใช่ไหมเขาต้องใช้เพิ่มระยะอีก2เขาถึงจะยิงเราได้เหมือนเอาไว้รบกวนสัญญาณเขาทำให้เขาล็อกเป้าหมายได้ยากขึ้นประมาณนั้นครับผม นี่ก็คือ มีแค่นี้จริงๆSpace Cadets Dice Duel ครับ นี่คือทั้งหมดของเกมนี้แหละ ก็เดี๋ยวมาดู Final Thought ผมดีกว่าว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม ขอโฟกัสแป๊บหนึ่งจึง ก็เมื่อกี้ก็คือวิธีเล่นคร่าวๆของ Space Cadets Dice Duel ครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็น co-op เป็นทีมที่ real time ก็คือเขาเรียกอะไรเอาไปเปรียบเทียบกับขอเปรียบเทียบกับกัปตันโซน่าแล้วกันครับผม อย่างแรกข้อดีอย่างแรกที่เห็นได้ชัดคือสอนง่ายกว่ากัปตันโซน่าเยอะมากๆครับ เพราะว่า เห็นผมอธิบายไหมเร็วมากเนี่ยสอนประมาณแบบ 8 นาทีก็จบแล้วไม่ถึง 8 นาทีด้วย ในขณะที่กัปตันโซน่า สอนแต่ละตำแหน่งเนี่ยยากพอสมควรครับผม อันนี้สอนง่ายมาก แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ มันเฮฮากว่าสำหรับคนที่เป็นสายปาร์ตี้คือเกมนี้ผมรู้สึกว่ามันปาร์ตี้กว่ากัปตันโซน่ากัปตันโซน่ามันจะเป็นสายเงียบอะเวลาเล่นมันจะเงียบ เราจะต้องค่อยๆขึ้นลงขึ้นเฮ้ยเอาไงดีว่าเราจะปรึกษากันระหว่างกลุ่ม แต่อันนี้มันจะแบบเฮ้ยมึงขอนี่ลงกูแบบเสียงจะโวยวายมาก ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ไม่ค่อยเอามาให้เล่น ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีโต๊ะเดียวจริงครับผม และแบบเวลาจะยิงเอ้ยกูขอยิงกูขอยิงก็ตะโกนแทรกขึ้นมาเลยคือแบบ มันได้อารมณ์เฮฮาปาร์ตี้มากกว่ากัปตันโซน่านี่คืออย่างแรก อย่างที่สองคือลุ้นกว่าเยอะมาก เพราะว่าเราเห็นใน map เลยว่าตอนนี้ยานเราอยู่ไหน เรากำลังวิ่งหนีอยู่ เรากำลังวิ่งไล่ตามคือมันให้อารมณ์ลุ้นมากกว่ากัปตันโซน่าที่แบบว่ามันเหมือนแบบ มันต้องกะเอาอ่ะ แล้วก็ไม่รู้โดนหรือเปล่าคือเรามองไม่เห็นอะไรใน map เลยเราเห็นแค่ตัวเรา แล้วก็เดินไปอย่างไร้จุดหมายนั่นคือข้อเสียของกัปตันโซน่าคือเราเดินเพื่อแค่ชาร์จ energy อ่ะแต่เกมเนี้ย เรามีจุดหมายในการเดินไม่ว่าจะเป็นไปเก็บคริสตัลหรือว่าไปไล่ยิงยานศัตรูหรือบินหนีอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ interaction ผมรู้สึกว่ามันได้คุยกันเยอะ เยอะพอกันนะ เยอะพอกับตันโซน่าแต่ว่าเกมนี้มันจะคุยกันอารมณ์เฮฮามากกว่า คือตันโซน่ามันจะคุยกันอารมณ์วิเคราะห์ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบเกมไหนมากกว่ากันค่ะ ถ้าชอบแบบเน้นเฮฮายิงกันตุ้มตามแล้วก็ยานระเบิดเจ๊งจบแล้วเออเกมนี้เร็วกว่าเยอะมากตันโซน่าบางทีแบบเล่นไปชั่วโมงครึ่งยังไม่จบเลยเพราะว่าหากันไม่เจอประมาณนั้น แล้วก็ชอบระบบที่แบบเวลาโดนยิงแล้วแบบยานเราค่อยๆเสียลูกเต๋านี้ไป แล้วก็เล่นได้ลำบากขึ้นแล้วก็ชอบการเก็บคริสตัลแล้วเอาคริสตัลมาทำนู่นทำนี่ได้ ลืมบอกครับทุกครั้งที่เรายิงกันแบบขอหยุดเกมเพื่อยิงอ่ะคริสตัลที่อยู่ในกองทิ้งมันจะกลับเอามารีใหม่ใน map ด้วย โดยการทอยลูกเต๋าแล้วก็มาดูว่าคริสตัลจะไปรีในจุดไหนครับผมก็ทำให้เราเก็บคริสตัลซ้ำได้ไม่ใช่เก็บแล้วหมดหมดแล้วหมดเลยอ่ะแล้วก็ชอบ obstacle ด้วยมันจะมีแบบ wormhole ด้วย wormhole คือเวลาเราเดินเข้าปุ๊บมันจะไปโผล่อีกที่หนึ่งเลยที่เป็น wormhole อีกอันหนึ่งครับผมก็เวลา set up ก็จะ random มันก็ประหยัด map กว่ากัปตันโซน่าเยอะเลยกัปตันโซน่าเราต้องมาเลือก map อันนี้มี map เดียวแต่ว่าเรา set up พวก obstacle พวกเนี้ย random ไปเลยครับผมก็ Space Cadets Dice Duel ครับ เกมนี้ Zemaki Gaming ให้เป็นเกม recommend ครับสำหรับคนที่มีเพื่อนเยอะแล้วก็ชอบแบบเกมที่เป็นเน้นทีมเวิร์กแล้วก็ปาร์ตี้สู้กัน ได้พูดคุยเฮฮากันอันนี้ recommend เลยครับ ก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ